ในยุคที่ เอ ไอ พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดสุดๆ เลยนะครับ หลายคนก็อาจจะเริ่มมีคำถามในใจว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะ จะไปยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ว่าทักษะอะไรที่จะทำให้เราไม่ใช่แค่อยู่รอด แต่สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งในโลกยุคใหม่นี้ เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันนะครับ แต่แทนที่เราจะกังวลหรือกลัว เรามาลองเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่าครับ เปลี่ยนความกังวลให้กลายมาเป็นโอกาส ด้วยการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อให้ เอ ไอ กลายมาเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังที่สุดของเรายังไงล่ะครับ หัวใจสำคัญเลย อาจจะไม่ได้อยู่ที่การมองว่าใครจะมาแทนที่ใครนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนคำถามใหม่ไปเลยว่า เราจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ คำตอบก็คือ กุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพของเราครับ ซึ่งก็คือเสาหลัก สาม ประการที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลง ลองมาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ทรงพลังที่สุด และเป็นเอกลักษณ์ของเรามากๆ นั่นก็คือ ทักษะที่ เอ ไอ ไม่สามารถเลียนแบบได้ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือ ความเป็นมนุษย์ของเรานั่นเองครับ ถ้าดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ว่าจุดแข็งของเรากับ เอ ไอ เนี่ยมันแตกต่างกันคนละขั้วเลย ในขณะที่ เอ ไอ เก่งเรื่องการประมวลผลข้อมูลมหาศาล ด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับ มนุษย์เรายังคงโดดเด่นในด้านการตัดสินใจที่ซับซ้อน ความคิดสร้างสรรค์แบบที่ไม่มีกรอบ แล้วก็การแก้ปัญหาที่ต้องอาศัยความเข้าใจในบริบทที่ลึกซึ้งมากๆ ทักษะพวกนี้ล่ะค่ะ คืออาวุธสำคัญของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์เพื่อหาทางออกจากปัญหาที่ดูเหมือนจะตันไปหมดแล้ว การเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีม เพื่อสร้างทีมเวิร์กที่ดี หรือการจุดประกายไอเดียใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับคือสิ่งที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ลองมาดูตัวอย่างคำถามที่บริษัทชั้นนำจริง ๆ เขาใช้สัมภาษณ์งานกันครับ โห คำถามนี้ฟังดูแล้วจะตอบยังไงล่ะเนี่ย ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ใช่การหาคำตอบที่ถูกต้องเป๊ะๆนะครับ แต่เขาต้องการดูกระบวนการคิดของเราครับ แทนที่จะเดาสุ่มๆ การคิดเชิงโครงสร้างหรือ structure thinking จะช่วยให้เราค่อยๆ แยกปัญหาใหญ่ออกเป็นส่วนเล็ก ๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น เห็นไหมครับ ตั้งแต่การประมาณการประชากร การแบ่งกลุ่มเป้าหมาย ไปจนถึงการคำนวณยอดขาย นี่แหละครับ คือทักษะการแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน ซึ่งมนุษย์เราทำได้ดีกว่า เอ ไอ อย่างเห็นได้ชัดเลย เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าเรามีดีอะไร ทีนี้ก็มาถึงเสาหลักที่ สอง ครับ นั่นก็คือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ไม่ใช่การมองว่าเป็นคู่แข่ง แต่ให้มองว่าเป็นคู่หูที่จะมาช่วยเสริมพลังให้เราต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับว่า A I เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งมากๆเลย เหมือนสมัยก่อนที่เรามีเครื่องคิดเลขมาช่วยให้เราคำนวณได้เร็วขึ้น A I ก็เข้ามาช่วยงานที่ต้องทำซ้ำๆหรือวิเคราะห์ข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ ทำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้แบบเต็มที่เลย และทักษะที่ตอนนี้สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ prompt engineering ครับ หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือ ศิลปะในการสื่อสารกับ A I นั่นเอง มันเปรียบเสมือนการที่เราเป็นวาทยากร ที่ต้องรู้ว่าจะสั่งให้นักดนตรี ซึ่งก็คือ A I เนี่ยเล่นออกมายังไง เพื่อให้ได้เพลงที่ไพเราะและตรงใจเราที่สุด ยิ่งเราสั่งงานได้ชัดเจนและฉลาดเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นเท่านั้นเลยครับ การฝึกฝนทักษะพวกนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถควบคุม A I ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่ใช้เป็น แต่ต้องใช้ให้เก่งเพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องรู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้ได้ข้อมูลที่ผิดพลาดกลับมา หรือที่เขาเรียกกันว่า ขยะเข้าขยะออกนั่นเองครับ คือถ้าเราใส่ข้อมูลมั่วๆเข้าไป สิ่งที่ได้กลับมามันก็มั่วเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เรามีสองเสาแล้วนะ คือทักษะเฉพาะตัวของเรา กับทักษะการทำงานร่วมกับ A I แต่ยังไม่พอครับ มันต้องมีเสาหลักสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกรอบความคิดหรือ mindset ที่จะช่วยให้เราพร้อมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเอง มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก C E O ของ LinkedIn นะครับ เขาบอกว่าโลกของการทำงานไม่เคยหมุนเร็วขนาดนี้มาก่อน และระบบการศึกษาก็ยังปรับตัวไม่ทัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการเรียนรู้มันไม่ได้จบแค่ในรั้วมหาวิทยาลัยอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปตลอดชีวิตครับ กรอบความคิดเหล่านี้นะครับ คือเครื่องมือสำคัญที่จะพาเราไปข้างหน้าได้ มันคือความเชื่อที่ว่า เฮ้ย เราเก่งขึ้นได้อีกนะ หรือที่เรียกว่า growth mindset มันคือความสามารถในการปรับตัวเหมือนกิ้งก่าที่เปลี่ยนสีตามสภาพแวดล้อม และคือความพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้งที่เราล้ม และสุดท้ายแล้ว พลังที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่เสาหลักต้นใดต้นหนึ่งนะครับ แต่มันเกิดจากการบูรณาการ หรือการเอาทักษะทั้ง สาม ด้านเนี่ยมารวมพลังกันต่างหาก ลองจินตนาการดูสิครับ เมื่อเรานำเอาความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัดของมนุษย์ มารวมกับความเร็วในการประมวลผลที่มหาศาลของ A I และขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ด้วยกรอบความคิดที่พร้อมจะเติบโตอยู่เสมอ โอ้โห ผลลัพธ์ที่ได้คือพลังร่วมที่สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ และปลดล็อกศักยภาพที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนได้เลย ดังนั้น การสร้างความแข็งแกร่งให้กับทั้ง สาม เสาหลักนี้ นี่แหละครับ คือแผนที่นำทางสู่อนาคตของเรา มันจะช่วยให้เราไม่ใช่แค่เอาตัวรอด แต่สามารถเติบโต และเป็นผู้นำในยุคของ A I ได้อย่างแท้จริงครับ และคำถามสำคัญสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายให้ทุกคนกลับไปคิดก็คือ จากทักษะทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทักษะแรกที่เราจะเริ่มลงมือพัฒนาตั้งแต่วันนี้เลยคืออะไร เพราะการเริ่มต้นก้าวแรกนี่แหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตของเราทุกคน